ตรุษจีนเจ๊ขายไก่ไทยโลเท่าไหร่พอดีคนก็ถามบอกไม่รู้แฟนซื้อมาบอก
โลโลร้อยหกสิบ
อ๋อ พอถามแล้วบอกไม่รู้
วันนี้เราไม่ถึงเราก็โลละเท่าไหร่เองห้าสิบ
หยิบไพ่ดูนะว่าจะมีโชค
ร้อยกว่าตัวแป๊บเดียวเลย
นี่ยังไม่เคยซื้อมาเดี๋ยวบอกจะซื้อมาทำไมวะเนี่ยเจ๊เขาไม่บอกนี่
ไม่มีใครทำ
ซื้อครั้งแรกว่า ช่วงนั้นมันเสียวแต่ว่า
เดี๋ยว แล้วต้มให้เปื่อยจิ้มน้ำส้มอร่อยนะ
เดี๋ยวซื้อไม่ไหว
ต้มให้มันนั่น ฮะ
ไอ้ไก่รุ่น
นี่ไม่เหนียวหรอก ฉันไว้สี่ตัว
เก็บที่เดียวแหละเพราะรถไหว้แต่ผลไม้อย่างเดียว
จ้ะ
ไหว้เจ้าที่ที่เดียว
หยิบไพ่ดูว่ามีโชคหรือเปล่างวดนี้มีอะไรในใจก็ตั้งจิตไว้ก็แล้วกัน
แล้วฉันไหว้สารภูมิด้วยอะไรด้วยไงถึงจะไหว้หมด
เออ อ่ะ เดี๋ยวล้างมือก่อน
ต้องสับป่ะเมื่อกี้ก็ล้างมาทีนึง
อืม ไม่ต้อง มันอยู่ที่จิตสี่เจ๊อยู่แล้วแหละ
ตำรวจเดี๋ยวนี้ก็เฮี้ย
อืม
ประชาชนไปพึ่งตำรวจได้เลย
อ่ะ
ตำรวจดีก็มีตำรวจเฮี้ยก็มี
ได้เอาตามครูจากหนึ่งบาทให้เป็นล้านล้านบาท รวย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  เก้าสามศูนย์ไปเลย วันนั้นไป ไอตัวแลนตัวเดิมมันก็วิ่งมาผ่านหน้ารถอีกแล้วมาจอดมองมองหน้ารถด้วยนะ
อืม
ไอที่ก่อนเข้าวัดอ่ะเมื่อเมื่อวานก่อน แล้วตัวเดิมแล้วก็ไปอยู่ที่เดิมด้วย ลงไปดูมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองมันเป็นตัวตัวแลน
รถมัน รถมันเก้าสามศูนย์
ใช่ใช่อ่ะ ไอ้มือซ้ายตัด
นี่ใช่ป่ะ
ใช่
ตัดกี่กอง
แล้วแล้วแต่ ดูว่างวดนี้เจ๊มีโชคหรือเปล่าเดือนนี้จะมีโชคหรือเปล่า
จ้ะ
เพราะว่ามานี้ไม่ไม่หวังอะไรหวังโชคลาภอย่างเดียวใช่ไหม <laughs> เออเพราะว่า
ก็จะดูเรื่อง
มาดูเรื่องอะไร
ปวกเปิกอะไรนี่จะ ทำไว้มันไม่มีโชคมีลาภเลยจะรื้อออกหรือไงก็ไม่รู้ เท่าไหร่แล้วนะ
หนึ่งสอง หรือไปเลย
อืม ผมไม่ชอบตั้งแต่นั้นก็ไม่ถูกหวยเลยถูกน้อย
เออ ได้ ได้หรือไปเลย
ตอนนั้นถูกทิ้งสี่ห้าหมื่น
อย่าไปเลี้ยงไว้ เดี๋ยวมันจะกินบ้านกินช่อง
ไอ้กินไม่กินแล้วผมไปทำไอ้นี่ให้เขาหลังคาให้เขาไงเขามันจะไม่ชอบ
อยู่อยู่ไกล อยู่ไกลป่า
ก็อยู่เหนือบ้านผมเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าอีกใบหนึ่งเอ้ยอีกสองอีกสามสามใบ หรือว่าหรือได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวจะดูให้ด้วยนะ
จ้ะ
ถ้าหรือ ไม่ได้ก็ไม่ต้องรื้อ
อืม
แล้วก็ให้อยู่งั้น เพราะบางสิ่งบางอย่างเราก็มองไม่เห็น เราก็อาศัยเรามาถามนี้ดู แต่ถ้ารื้อได้ก็รื้อปลูกพริกก็แล้วกันปลูกพริกปลูกผักให้ โอ๊ยจอมปลวก ที่นาผมผม
ก็ไม่ทำใหญ่อะไรหรอกทำไว้หกพันกว่าบาทอะ
อ้าวมีเหลือมานะถามเนี่ยอันนี้ใบนี้ถามได้เลยเนี่ยถามเฉพาะเลยแต่ดู อ่า สิบสามใบอ่ะดูว่าจะมีโชคมี
อืม
ลาภการเงินการงานดีไหมสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไหม
จ้ะ
พ่อแม่ลูกหลานบริวาร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฉีดไปฉีดวัคซีนด้วย
โอเค
ฉีดมาเข้มเลยพรุ่งนี้ไปฉีดอีก
อ่าเนี่ยเนี่ยพอดีมันเหลือเหลือมาโดยที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจเลยก็ถามกันแล้วกันใบนี้รอถามอ่าตอนนู้นเหตุการณ์ปัจจุบันจากนี้ไปดวงตาเป็นไง โอ้ พูดตามตรง ถามว่ามีผลไหม อ่า เจ้าที่ที่นี่นะใบแรกขึ้นมาเลย คือแฮงแมนก็คือเจ้าที่หรือบางทีถ้าเจ๊มีจิตอยู่กับปวกอะไรพวกเนี้ยคือมี แต่ว่าเขาชอบไม่ชอบเดี๋ยวจะดูไล่ไปอีกทีนึงก็คือมีแน่นอน
จ้ะ
เพราะว่านี่คือพิธีกรรมทางศาสนาหรือพวก ภพภูมิหรือจิตวิญญาณมีพิธีกรรมทางศาสนาไสยศาสตร์เวทหรือภพภูมิหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่จะเป็นไปดูว่าเป็นไงตนุกระดุมพระอาดูผลกับการเงินหรือเปล่า การเงินมันได้มาจากการค้าขายการงานนะเจนะเพราะว่าไพ่เจ็ดไม้เท้าไม้เท้าการค้าขายการงานงานเกษตรกรรมงานที่นำมาจาก พืชผักสวนครัวอะไรพวกเนี้ยได้เพราะว่ามันก็ดีงานคือก็ส่งผลงานดีอยู่แล้วแหละตนุกระดุมพระสาชะอาดู ไพ่ลมหวนไพ่หกถ้วยหกถ้วยเต้าหู้เต้าหวยอาหารการกินอุปสรรคปัญหาสิ่งที่ผ่านไปแล้วก็จะได้กลับคืนมาเพราะฉะนั้นอดทนไว้อย่าเพิ่งไปรื้อ เอาไว้อย่างนี้แหละเราก็ นั้นไปเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ อ่าของเรายังไม่มาแต่ถ้าถามว่าหวยของเก่าที่เราเคยซื้อเอากลับมาซื้อใหม่ได้หรือบางทีโชคลาภสิ่งที่เราเสี่ยงไปไม่ไม่ได้แต่คราวนี้มันมีโอกาสหวนกลับมาแล้วหรือบางที อ่าของเก่าที่เราหายไปได้คืนเนี่ยมันเป็นความหมายแห่งของได้คืนบางทีเราซื้อหวยงวดที่ผ่านมามันไม่ถูกแต่งวดนี้มันเดี๋ยวก็จะมาก็มีโอกาสถูกตนุกระดุมพระสาชะพันธุ บ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่รถยนต์ พันธุบ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่รถยนต์มันเป็นไพ่สี่สี่ดาบสี่ดาบก็คือสุขภาพร่างกายหรือเป็นไพ่แห่งการหยุดนิ่งการไม่ไว้จริงแต่พ่อแม่เขาไม่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นไพ่ อ่าบางทีมันก็หยุดนิ่งไม่ไว้ติงอย่าไปคิดอะไรมากมายเป็นคำบำบัดรักษาตนุกดุมพะทาชะพันธุปุตตะอาลูกหลานบริวารโครงการโปรเจกต์ โครงการโปรเจกต์ไพ่ The Lover ก็ถือว่าดีไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งมิตร ช่วยการค้าขายหรือทำมาค้าขายหรือมีคนเข้ามาเกื้อกูลหรืออ่า คนร่วมหุ้นก็ถือว่าดีเพราะ The Lover เป็นไพ่แห่งการมีเสน่ห์เจรจากับใครก็ประสบความสำเร็จตนุกดุมพะยะชะพันธุปุตตะอริดูศัตรู ศัตรูศัตรูมันเป็นความหมายแห่งตัวเจ๊เองบางทีมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการคนหมั่นไส้ มีทิฏฐิขัดแย้งหรือเขม่นเบนหน้าหรืออิจฉาตาร้อน แต่จริงๆแล้วคนมนุษย์มนามันเรื่องธรรมดาละคนเราอยู่ในโลกใบนี้มีคนอิจฉาคนมีทิฏฐิเรื่องธรรมดาอย่าไปคิดอะไรมากมายปล่อยวางมันไปเรามุ่งมั่นทำขยันทำกินดีกว่าเพราะว่าไพ่ห้าดาบมันเป็นความหมายแห่งคน
นี่มาขยุ่ง
มาไส้
เขา
มีทิฏฐิหรือบางที
เขาก็ล้านประจำเลยแต่ นี่มันโต๊ะบ้าแดก
เออเราดีไม่เป็นไรเราดี
ได้ คนขายห้อยอ่ะแต่เราไม่
เออ นั่นแหละ
สนใจเราด่าด่าเลย
เออ ตนุกดุมพะแต่ชะพันธุปุตตะอริปัตตนิอ่าดูไอเฮียที เออมีจิตเชื่อก็ถือว่าดีไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความหมายสิ่งที่ได้มาคือได้แบบปุบปับฉับไวได้ไม่คาดคิดคาดฝันเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องปล่อยวางก็ถือว่าดีคู่ปัตตนิคู่รักคู่ครองก็ถือว่าดีไม่มีปัญหา ตนุกดุมพะยะชะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะเอาจุดตายจุดอ่อน จุดตายจุดอ่อน ถามว่าไพ่หกเหรียญเนี่ยมันเป็นความหมายแห่งการใช้จ่ายโดยที่ไม่ได้เกิดประโยชน์หรือบางทีคนเข้ามายืมมาให้เงินทำบุญ รวมหุ้นก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเจ๊นะบางทีเงินเจ๊ทำบุญไปมันก็จะได้คืนจากผลบุญที่เจ๊ทำมาเพราะมันเป็นความหมายแห่งการเมตตาให้กับคนที่ตกตกยากได้กว่าเพราะหกเหรียญเนี่ยมันเป็นความหมายบางทีเจ๊มีตังเจ๊ก็ให้ทำบุญให้ทานคนยากคนจนก็ มันก็ดีตนุ
ให้เรื่อย
ละตนุกดุมพะยะทะมันทุปุตตะอาริปัตตนิมนะสุขะอ่า
เขามาขอก็ให้ ถามไม่กินเหล้าหรืออะไรก็สุดแท้แต่เขา ใจ
The Star คือความ ปลูกสร้างความสำเร็จหรือความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองการมีชื่อเสียงให้เกษตรกรรมนำมาทั้งดีก็เจ๊ถูกต้องแล้วล่ะขายพวกพืชผักพวกอะไรพวกเนี้ยอะไรที่เกี่ยวกับพืชผัก ผลไม้หรือพืชผักสวนครัวหรือรั้วกินได้หรือพวกเกี่ยวกับของในน้ำในตมอะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าดีอ่าดูการงาน การงานปรับเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งจากร้ายกลายเป็นดีไพ่ก็ขึ้นมาก็ถือว่าดีเอาดูโชคลาภดิมันไปส่งผลกับตัวนี้ไหม โอ้เจ๊ไม่ต้องรื้อหรอกถ้างั้นอ่ะไพ่โชคลาภมันเป็นไพ่คิงถือเหรียญมันเป็นความหมายแห่งได้มาแบบไม่คาดที่คาดฝันเพราะฉะนั้นถึงมันจะไม่ถูกไม่อะไรไปแต่ผลสุดท้ายมันก็จะกลับคืนมาเพราะคิงไพ่ถือเหรียญไพ่เจ้าสัวนะเจ๊ก็มีเงินก้อนใหญ่ได้แบบปุบปับฉับไวเพราะฉะนั้นเราก็นั่นแหละอย่าไปคิดอย่าไปพึ่งไปนั้นมาก อ่าบางทีมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้มาตลอดเราไม่อดอยากไม่ลำบากก็ถือว่าดีแล้วแหละถ้าเปรียบเทียบคนอื่นนะ
ไอ้ฉันบอกว่าถ้าไม่ชอบอะไรก็ให้มาเข้าฝันก็ไม่เห็นเข้าฝัน
อืม ได้เขาเข้าฝันไม่ได้หรอกเพราะว่า
อืม
คืออยู่ได้แต่บางทีอ่า
เมื่อก่อนฉันก็ถูก
อืมได้
ห้าหกหมื่นเลยฉันก็เลยทำให้เขาเขาว่าให้ทำ
เออ ได้
ทีนี้ นั่นเขาบอกว่าให้รื้อออก เขาไม่ชอบเขาชอบแสงสว่าง
ไม่ อ่าไม่เป็นไรอยู่ทำอย่างนั้นแหละ
ฉันก็ทำแค่เพิงครอบเขาแค่นั้นก็ไม่ได้
ถ้าอยาก ก็บอกอยากแสงสว่างก็ขึ้นไปนั่งบนหลังคาดิก็บอกเขาไปพูดไปเลยถ้าถ้าถ้าคนมีคนบอกว่าชอบแสงสว่างนะ กันไว้ก็บอกให้เขาไอ้ที่ทำไว้ให้ร่มเวลาฝนตกฝนอะไรจะได้มีที่หลบก็บอกให้เขาพูดพูดไปทางที่ดีอ่ะเพราะมันก็ดีคือมันพูดไม่ไม่ส่งส่งผลอ่าดู เนี่ยพฤติกาทันมาช่วงเดือนเกิดเจ๊พอดีแหละเดี๋ยวจะมีโชคเข้ามาแล้ว เนี่ยพฤติกาธันวาได้ลาภก้อนใหญ่สิ่งที่เป็นไปได้มาแบบฟุกๆเพราะฉะนั้นอดทนไว้อ่าเพราะว่า มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา อ่ากันยาตุลาเนี่ยพอกันยาก็จะเริ่มดีแล้ว กันยาตุลาพฤศจิกาดีแล้วอดทนไว้อีกสองเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ย เนี่ยพอพฤศจิตุลามันการเปลี่ยนแปลงนะแต่ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปทุ่มเทมาก อยากจะ อะไรก็เอาพอหอมปากหอมคอ
ไม่ค่อยซื้อมาจากเมื่อก่อนถูกร้อยยี่สิบเนี่ยก็เฉยๆซื้อน้อย
อ่า เออโอ้ร้อยยี่สิบเป็นน้อยเลยเหรอ
โอ้โหน้อยยันถูกทิ้งหลายร้อย
เหรอโอ้
ไอ้นี่ไปได้จากฝ่าลงญาติที่บ้านเขาตายจะไม่ชอบอีกไอ้สามสองสองสามไม่ชอบ
อ๋อไม่เป็นไร
เลยซื้อตัวละร้อยยี่สิบ
ถ้าจะทุ่มก็ทุ่มรอรออ่าช่วงพุธ
ฉันชอบซื้อตัวสี่ห้าร้อยนะ
อืมพุธ
ถ้าฉันชอบ
ไม่เป็นไรคนดวงดีมันดวงดี
ไม่
ไปงั้นก็เอาหวยเก่าเข้ามาซื้อเอาดู ไพ่ใบนี้คือการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งบางทีเราเปลี่ยนทิศทางทำความอ่าหน้าร้านหน้าบ้านให้เขาหน่อยก็แล้วกันนะถากยุ่งถากหญ้าทำอะไรให้ดีๆทำอะไรเข้ามาเพิ่มเติมหน่อยก็แล้วกันแล้วมันก็จะมี เพราะว่าใบนี้มันเป็นพิธีกรรมทางศาสนาให้อยู่กับที่ไงไม่ให้ยุกย้ายขึ้นมาใบแรกเลย เอาถาม อีกทีนึงก็แล้วกันใบนี้เอา
จะทำอะไร
อ่าในใจหวยในใจเอาอะไรในใจเอา ในใจลองดูว่ามีอะไรในใจถ้ามันขึ้นดีก็เอามือซ้ายลองดูเพราะว่าไม่รู้อยาก จะให้ถามอะไรมันในใจในใจนั่นแหละ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่หกหกหก
เติมมา
หกดาบ หกดาบมันเป็นต้องอาศัยระระยะเวลานะ คือมันต้องมาสิ่งที่เจ๊จำไว้อะเจ๊ต้องตามหวยไปจนกว่ามันจะออกแต่ถ้าถามว่าถ้าเจ๊เจ๊ตามนะ ซื้อมาคือมันไม่ออกช่วงนี้มันจะมาออกช่วงพฤศจิกาธันวาเลขที่เจ๊ได้มาเนี่ย
อืม
หรือในใจเจ๊เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปซื้ออะไรเยอะเอาพอหอมปากหอมคอถ้าจะมาเยอะก็มาเยอะช่วงนี้เพราะอันนี้มันเป็นต้อง อดทนระยะเวลา เพราะว่านี่เป็นไพ่หวยเก่าหวยเก่าที่เราเคยซื้อเราไม่ออกแต่คราวนี้มันกลับมา พลิกคืนคืนชีพก็คือพฤศจิกามันถึงจะมา เพราะฉะนั้น
ฉันเคยถูกถ่ายรถไล่ตังค์
ไอ้รถอะไรเรียกอะไร
ถ่ายรถฉันน่ะแปดห้าสามมาไล่หมื่นในตอนนั้นน่ะแล้วก็แล้วก็มาถูกโต๊ดอีกเรื่องนั้นแล้วก็มาถูกสามตัวล่าง
อ๋อ อืม
อีก แล้วก็สามตัวบนแล้วก็โต๊ด
อ๋อ
ตอนนั้นยังหายไปเลยฉันซื้อตัวห้าหกร้อย
อืม อ๋อ
ไอ้ห้วยไอ้เนี่ยถ่ายรถฉันน่ะ
แต่ไม่เป็นไรหรอก
ยังยังไม่เห็นหวนกลับมาอีกเลย
เจ๊มาเจ๊มาหยิบไพ่ทีไรไพ่กับอ้าจะให้พลังโชคลาภเจ๊ทุกทีแหละขอให้โชคดีไพ่ไม่มีอะไรต้องกังวล อดทนไหมช้าช้าได้พาเล่มงามเพราะว่าห้ามเจ๊ไม่ได้อยู่แล้วแหละแม้แต่ห้ามไม่ให้มาดูไพ่ก็ยังห้ามไม่ได้เลยก็ต้อง ต้องยอมให้มาหยิบไพ่ขอให้โชคดี พฤศจิกาธันวานะไพ่ขึ้นมาเหรียญใหญ่ขึ้นมาจะมีโชคใหญ่ก็คือช่วงนั้น อดทนไว้ขอให้โชคดีนะ
สองเดือน
ได้สองเดือนไม่เป็นไรอย่าเพิ่งใจร้อนเนี่ย
โอ้
เอาพอหอมปากหอมคอ
ที โชควันวันนี้หน่อยเหรอหรือไม่มีเลย
น้อยน้อย งวดนี้มันไม่มีมันไม่มีไพ่เหรียญขึ้นอ่ะแต่มันก็อยู่ได้เงินทองที่เราหากินได้มันมีได้อย่าเพิ่งไปหวังงวดนี้เลย อย่าเพิ่งหวังอดทนไว้พฤศจิพฤศจิกาธันวาอันนั้นคือผมให้หวังเต็มที่ บางทีอย่าไปนั่นอ่ะอดทนเพราะว่าหกดาบเนี่ยมันเป็นต้องอาศัยระยะระยะเวลา ช้าๆได้พาเล่มงาม ขอให้โชคดีเจ๊
นะ
คิดอะไรมากมายดวงเราอยู่สุขสบาย ขาขายก็กินได้แล้ว
อืม
อ่ะขอให้โชคดี
จ้ะ